ล่าสุดนะครับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโจไบเดนนะครับได้ออกมาประกาศว่าตอนนี้เนี่ยเป็นภัยพิบัติร้ายแรงในเท็กซัสนะครับจากสภาพอากาศที่เลวร้ายมากกว่า สามสิบ ปี ทำเนียบขาวออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับว่าประธานาธิบดีไบเดนได้ออกคำสั่งรัฐบาลกลางเพื่อช่วยเสริมความพยายามของทางการท้องถิ่นในการบรรเทาทุกข์และฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูหนาวรุนแรงโดยมีอุณหภูมิต่ำสุดแตะลบ สิบแปด องศาเซลเซียสเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางดังกล่าวรวมถึงการอนุมัติเงินช่วยเหลือสำหรับการจัดหาที่พักชั่วคราวการซ่อมแซมบ้านเรือนและการให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อใช้ซ่อมแซมความเสียหายแก่ทรัพย์สินที่ไม่มีประกันภัยรวมทั้งโครงการอื่นๆที่ช่วยบุคคลและเจ้าของธุรกิจฟื้นตัวจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับนายไบเดนเนี่ยระบุว่าเขามีความประสงค์จะเดินทางไปยังรัฐเท็กซัสหากการลงพื้นที่ของเขาจะไม่เป็นภาระขัดขวางการปฏิบัติภารกิจบรรเทาทุกข์ของที่นั่นสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของสหรัฐระบุว่าสภาพอากาศหนาวเย็นผิดปกติในเท็กซัสซึ่งมีภูมิประเทศบางส่วนนะครับเป็นทะเลทรายและมักเผชิญกับคลื่นความร้อนนั้นเป็นผลมาจากมวลอากาศหนาวจากขั้วโลกหรือ Arctic Outbreak นะครับซึ่งมักเกิดขึ้นบริเวณเหนือพรมแดนแคนาดาสหรัฐได้ทะลักเข้าสู่สหรัฐเมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วหอบเอาพายุหิมะเข้าถล่มพื้นที่รัฐเท็กซัสซึ่งอยู่ห่างจากภาคใต้ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบสี่เขตเป็นครั้งแรก สภาพอากาศหนาวจัดผิดปกติครั้งนี้นะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั่วสหรัฐแล้วนะครับเกือบ หกสิบ รายซึ่งทางผู้เสียชีวิตเนื่องจากภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติผู้เสียชีวิตเพราะสูดหายใจก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จากการติดเครื่องยนต์รถและเครื่องปั่นไฟในบ้านเพื่อสร้างความอบอุ่นผู้เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้และอุบัติเหตุทางรถยนต์บนถนนที่ลื่นเป็นต้น แม้ล่าสุดกระแสไฟฟ้าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติทั่วรัฐเท็กซัสแล้วแต่ยังมีประชาชนอีกราว สิบสาม ล้านคนหรือราวครึ่งหนึ่งของประชากรในรัฐประสบปัญหาไม่มีน้ำสะอาดใช้เนื่องจากระบบประปาได้รับความเสียหายจากน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งและทำให้ท่อประปาบางส่วนเกิดระเบิดทางการเมืองฮิวสตันนะครับเมืองใหญ่ที่สุดของรัฐเท็กซัสนี้จึงประกาศให้ประชาชนนำน้ำที่จะใช้บริโภคไปต้มให้เดือดเพื่อฆ่าเชื้อเสียก่อนเนื่องจากน้ำอาจมีอาการปนเปื้อน
WeRnews ข่าวในมือคุณ